สวัสดีสมาชิกใน FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดจะมาลงแนวทางหวยหุ้นจีนเช้า วันที่ 27 กรกฎาคมพี่น้อง วันที่ 27 เดือน 7 กะลงไว้เป็นแนวทาง สมาชิก FC สามารถพิจารณาได้พี่น้อง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆ จะได้ฮู้ จะได้เห็นทันท่วงทีพี่น้อง จะได้บ่พลาด คลิปนี้เป็นแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าพี่น้อง จีนเช้าวันที่ 27 กรกฎาคม สายวิ่งสายรูด ชุดเจาะสองตัวบนล่าง เฮาก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางจีนเช้าวันที่ 27 พี่น้อง ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ก็จะได้ 25 25 26 27 28 25 26 27 28 ซ้ายวิ่งซ้ายรูด ตัวเด่นกับ 2 เด่น 2 รอง 3 พี่น้อง ถ้าเกิดสมาชิก FC บ่มักบ่ชอบตัวเด่น 2 ก็เอาตัวรองไปจับพี่น้อง เอาตัวรองไปจับ คือเอา 3 ไปจับ ก็จะได้ประมาณ 35 36 37 38 ก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นจีนเช้า จีนเช้าวันที่ 27 พี่น้อง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่านพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิป พี่น้องก็โชคๆ มันๆ ทุกคนครับ